เข้ามามีปฏิสัมพันธ์นะครับก็จะได้เติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับการทำวัดสวดมนต์เช้านะครับ <coughs> อานิสงส์ของการสวดมนต์นั้นก็นะครับ การสวดมนต์ทุกวันนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนะครับเป็นการปฏิบัติภาวนาอย่างหนึ่งก็ทำให้จิตใจของเรานั้นสงบเยือกเย็นนะครับ สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับ การสวดมนต์ก็ เป็นการได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพระองค์ท่านได้ทรงบัญญัติไว้ครับการสวดมนต์ที่ถูกต้องนะครับ นั้นก็จะต้องสวดให้ได้ใจความ นะครับสวดให้ได้ใจความไม่เร็วจนเกินไปและไม่ช้าจนเกินไป เสียงดังก็พอประมาณนะครับเพื่อให้เทพเทวดาซึ่งท่านสถิตอยู่บนทิพยวิมานนะครับชั้นฟ้าท่านได้ยินนะครับท่าน ได้อนุโมทนาบุญและเป็นพยาน